โอ้ห้วยตึงเท่านะมาหาอะไรกินอยู่นะ โอ้นี่มีแพนะ มากเลยมาดูว่าเป็นยังไงเนาะ โอ้โห วิวอลังการนะ นี่ เป็นแพนะ เนี่ยห้วยตึงเท่านะ ที่เห็นนี่ดอยสุเทพนะ โอ้นี่เขามีกันมีจุดว่ายน้ำเลยนะลงเล่นได้นะ นี่ แพเต็มเลยเนี่ยคนเต็มเลยนะ เดี๋ยวจะสั่งกับข้าวก่อนนะ โอเคมารับออเดอร์แล้ว มีออเดอร์อะไรบ้างมีปลาไหม
มีค่ะ
โอ้เดี๋ยว
ปลาทับทิมปลากระพง
โอ้นี่
มาอยู่นี่ลุง
โอ้มีหลายอย่างเลยนะ
อันปุ้นอันนี้เป็นปลากระพงอันปุ้นจะเป็นปลาทับทิม
โอ้ปลานวลจันทร์เนี่ย เนี่ยเขาบอกว่า เออเนี่ยโอ้สี่ห้าตัวนู่น จริงๆเขากินได้นะแต่เขาไม่จับนะเขาไม่โชว์เนี่ยเนี่ยดูมันมาเล่นเลย โอ้นี่มันคุ้นเคยกับคนเนี่ยดูดิ เต็มหมดเลยเนี่ย โอ้มันคงจะได้กินนะนี่ โอ้เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้แหละเอานึ่งมะนาวนะ ตัวนี้เท่าลูกหมูเนี่ย ตัวเอฟเลยนะใหญ่มากเลย อันนี้นะผักบุ้งยำผักบุ้งเนาะ อันนี้ส้มตำปูส้มตำไทยนะ อันนี้เครื่องเคียงเนาะเดี๋ยวรอปลานะ ปลาทับทิม ยำยำปลาคังนะ หม้อเบลเลอร์เลยสองคนจะหมดไหมเนี่ยลุงกับป้า เดี๋ยวมาดูกันนะมีปลาเลยนะปลาทับทิมทอดสมุนไพรนะ โอ้โหไม่รู้ไอ้ตัวที่ว่ายมาเมื่อกี้ป่ะไม่รู้นะ อืม ตัวเอฟเลยนะ ไม่รู้จะหมดไหมนะเดี๋ยวมาติดตามชมนะ หิวหรืออร่อยตัวนี้แยกไม่ออกนะ เขาเรียกว่าร้านมันอยู่ในห้วยตึงเท่าอะอยู่อีกมุมหนึ่ง Lakeside Coffee เขามาส่งถึงที่นะ นี่นะ โอ้สุดยอดเลยนะเนี่ย กาแฟห้วยตึงเท่าโอ้ เราไม่ต้องเสียเวลานะนั่งอยู่กับที่นะสั่งได้เลยนะออนไลน์ตรงนี้ สอง คนก็กินเกลี้ยงได้นะ โอเค เดินทางต่อ วันนี้ลุงจะพามาเที่ยวสวนสัตว์ที่ห้วยตึงเท่านะ เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะ เนี่ยถ้ามาดูแล้วเนี่ย โอ้ อันนี้น่าจะเป็นช้าง มอสวะเนี่ย อันนี้เป็นเอ้ามันไม่ใช่ฟางเป็นพลาสติกเลยว่ะเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นนี่ว่ะใช่ไหม เนี่ย หางช้างโอ้โห เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นนะเนี่ยมันไม่ใช่เป็นฟางนะรู้สึกว่าเขาจะทำเป็นพลาสติกนะ ทำเหมือนขนฟางเลย หลายตัวนะนี่จะมาตรงนี้ นี่กวางตรงนี้ ตัวใหญ่มาก โอ้โหนี่ นี่ตูดช้างนี่ มาหาตัวนี้ก่อน นี่กวางตัวนี้ก็เบลเลอร์นะ ไม่ใช่ฟางนะมันเป็นพลาสติก เดี๋ยวนี้เขาพัฒนานะเมื่อก่อนเขาจะเป็นฟางฟางเนี่ยมันก็เจอฝนเจอแดดมันก็จะพังตอนนี้เขาพัฒนานะทำเป็นพลาสติกเหมือนฟางเลยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยข้างในก็จะมีคล้ายๆเหมือนแล้วเขาก็จะเอา พลาสติกเนี่ย สอดๆมาเป็นขนนะสวยนะ เห็นไหม โอ้นี่มันมากวางใหญ่ นี่เดี๋ยวเราจะไป เนี่ยคิงคองอยู่นู่นนะ โอ้โหนี่ สวยงามนะเดินทะลุตรงนี้นะ ชวับเจอดงคิงคอง ว้าวใหญ่มาก อืม อืม ตัวนี้ใหญ่มากนะคิงคองตัวนี้ โอ้พญาคิงคองนี่ใหญ่นะสามตัวนี่มันมา โอ้นี่
Takot ako, tinan mo, oh, baba siya, gumagiwang. Gumagalang-galang-galang-gang na siya. O, pa-picture ako ah. O, sige. Huwag kang tumalon ah.
โอ้นี่ คิงคองยักษ์นะนี่ทางขึ้นหรือทางลงไม่รู้นะ เราจะขึ้นทางนี้กันนะ เอ๊ะทางขึ้นตรงนี้ป่ะทางลงไม่รู้ อ๋อเหมือนกันมั้งใช่ป่ะ เออแล้วเนาะอันนี้ก็ได้เนาะ ไม่รู้ลุงก็ไม่รู้ลุงขึ้นมาละ อ๋อได้หมด โอ้โห มันต้อง อ๋อต้องใช้กำลังเลยนะ เอาละตอนนี้เราโผล่มาแล้ว โอ้นี่ตรงไหนเนี่ย ไอ้ยะ โอ้ลุงเจอแล้ว คิงคองฮ่า เห็นไหม ตอนนี้เราอยู่ เรากับคิงคองนะ มันอยู่ไหนเนี่ยตัว อ๋อนี่หน้าคิงคองเดี๋ยวทำไมไม่เห็นหน้า สงสัยต้องมาอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ มาอีกรูนึงอ๋ออยู่นี่ โห คิงคองยักษ์ เดี๋ยวไหนวะหัว หัวอยู่ไหนเนี่ย อ้าวหัว ไม่เห็นป่ะ ไม่เห็นหัว แต่ตัวนี้ใหญ่ที่สุดแล้วนะนี่ไอตัวเล็กอยู่นี่ตัวหนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่งตัวเล็ก นี่ใหญ่สุดแล้วที่เรานี่ใหญ่สุดแล้วนะ โอเค อื นี่ จะลง เดี๋ยวจะลงไปกันนะ โอ้ดูทางลงนะชันมากนะ
เสียวมาก
ต้องระวังนะ โอ้ลุงขาสั่นเลยเว้ย โอ้โหต้องระวังนะต้องระวังนะ โอ้โหทางมันแคบเลยวะ ปุ๊ดลงไปนี่ร่วงนี่เจ็บเลยเนี่ย โอ้ย นี่ฮะ ทางลงนะ แม่ทางลงโหดจัดโหดจัด โอ้โห ยอดละขึ้นไปเลยไอ้หนุ่ม ว่างละ โหนี่ ไอ้ตัวเนี่ยเมื่อกี้เราขึ้นมานะ นี่ ตัวใหญ่ โอ้โห นี่ โอ้โหหมูป่าตัวนี้มัน หมูป่าอะไรเนี่ยแต่มันเท่าช้างเลย โอ้ น่ากลัวจริงหมูป่าตัวนี้ใหญ่จริงใหญ่จริง นี่ เดี๋ยวขอจับงาเลยนะ โอ้โหนี่ งาแทงคอนี่ตายเนี่ย โอ้ย โอ้ย เกือบนะ เกือบแล้ว เราสู้มันหน่อยเดี๋ยวไปหาไอ้ตัวนี้ดีกว่ากวางนี่ดีกว่า กวางหากวางดีกว่า ไปสู้กับกวางตัวนี้ดีกว่า มา โอ้ยกวางตัวนี้น่าจะดุนะเขานี่น่าจะแก่มากดูเขาดิ โอ้โห กวางยักษ์นะ เราจะสู้มันไหม สู้มันหรือวะ ตอนนั้น โอ้โห สู้มันลุงสู้มันได้นะเนี่ย ดันสู้มันหน่อยแต่มันใหญ่เกินหนีก่อนไม่ไหวไม่ไหวไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวแสบมันนะ โอ้โหไอ้ตัวนี้ ต่อยลุงจะต่อยเลยเนี่ย ต่อยไหมต่อยไว้นะไอ้ตัวนี้แน่นอนแน่นอนจริงนะเนี่ย ครับผมต้องตะเบะหน่อยนะผมตะเบะเราตะเบะ เจ้าคิงคอง ตัวอะไรใหญ่นะ เดี๋ยว จะมาคิงคองตัวนี้นะ โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นพญาพ่อเลยวะเนี่ย โอ้ยตัวนี้ดุอ่ะ นะ โอ้ดูลูกกระตาดิ เฮ้ยลูกกระตามันเป็นอะไรเนี่ย น่ากลัวเนี่ยตัวนี้น่ากลัวนะใหญ่มากนะไอ้คิงคองยักษ์นี่ว่ะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวจะไปหาช้างดีกว่า ช้างกับตัวอะไรเนี่ย นี่จะเป็นกระทิงป่ะอยู่ไกลๆนะ ต้องโดดนะ มันต้องกระโดดแล้วนะโอ้โหช้างตัวนี้ช้างแมมมอสแน่นอน ดู ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยตัวเนี้ย น่าจะเป็นลูกมันนะ เพราะว่าตัวมันไม่ใหญ่เท่าไหร่ เนี่ยมาจากตรงนี้เลย เนี่ย ใช่ไหมเป็นลูกมันนะ นี่โอ้งาหักไปละงา ใครไปทำงาหักไปละ นี่ดูกระทิงดีกว่าตัวนี้ โอ้โหกระทิงตัวนี้ เดี๋ยวเราไปสู้กระทิงดีกว่า แหมกระทิงตัวนี้น่าชนมากเลยนะ ว้ากระทิงกระทิงเขาแบะไปแล้ว เดี๋ยวลุงจะสู้มันนะ ตอนหุมนะ สู้กันไหมล่ะ เออโอ้โห ใหญ่จริงกระทิงตัวนี้ แม่ น่าดูน่าน่าหนูน่าชมนะ กระทิง มีนกยุงลำแพนนะ นกยุงตัวนี้ โอ้โหนี่ดู ขนเขียวเอ๋อนะนกยุงตัวนี้ ตัวใหญ่ไม่ใช่เล่นนะเราเนี่ยมองลอดไปนู่นก็เจอนี่แหละช้างกับกระทิงนี่แหละ โอ้ดู น่ากลัวนะเนี่ย สีของก็ หนึ่ง สอง ตึงเข้านะ โอ้ทำไมมันผอมอ่ะอดอยากป่ะ ไอสิงโตตัวนี้ โอ้โห นี่ นี่ไง สิงโต โอ้นี่นี่นี่ดูขนคอแผงคอสิ โอ้ยดูฟันดิ โอ้โห น่ากลัวแล้วเนี่ยให้มันกัดหน่อยดิว่ามันกัดเข้าไปเนี่ย โอ้ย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 กัดสิงโตกัดมือช่วยด้วยโอ้โห เกือบมือขาดนะ แม่ดุไม่ใช่เล่นนะเราเนี่ย ช้างอีกตัวนึงนะ โอ้ช้างตัวนี้ ใหญ่ใช้ได้เนี่ย ช้าง ช้างนั่งเลยไหมโอ้ไม่น่าได้นะนั่งนี่หักแน่นอนเลย โอ้ดูงา สุดยอดนะไอ้ตัวนี้ เฮ้ยใครเนี่ยโอ้โหไกด์ตัวจริง โอ้ตรงนี้ สวยนะ มีแกะตัวนี้ด้วย โอ้นี่เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะ โอ้เรามาดูนะอ๋อทำไมหุ่นปั้นตัวนี้มันดิ้นได้วะเนี่ยใส่ลานนี่หว่าใช่ป่ะ ฮะ ของจริงของปลอมเนี่ย เฮ้ยของปลอมนี่อ๋อของปลอมนี่มันใส่ลานนะ เอ้าจะกัดเลยเอ้าของปลอมนี่มันของปลอม นี่ตัวอะไรเนี่ยอ๋อนกอะไรวะ โอ้โหนี่นกอะไรวะเนี่ยน่าจะนกโบราณป่ะ โห โอ้โหไอตัวนี้ นกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สัตว์โบราณด้วย อันนี้ซุ้มหัวใจด้วยอุ้ยมีตัวอะไรวะ อ๋ออันนี้ตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวจะเข้าซุ้มก่อน รู้สึกว่าจะมีหุ่นรูปแมวเยอะเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้หุ่นหัวแมวเดี๋ยวได้เข้าไปกันนะหัวแมว จ้ะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหหัวแมว โอ้โหนี่เราออกมาตามแมวเนี่ย ตามแมว โอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ย มันตัวใหญ่เนี่ย มันก็หัวแมวอีกแล้ว โอ้โหนี่ก็จะเป็นกังหันลม นี่ตัวอะไรเนี่ย เราจะมาตัวนี้ก่อนนะ โอ้เป็นไงเนี่ยตัวนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะ โอ้โหนี่ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย โอ้โหนี่ลุงจะขี่ให้ดูนี่กลัวอะไรเนี่ยไม่ต้องกลัวนี่ลุงยืนเลยนี่เห็นไหม โอ้โหดู ลุงนั่งขี่เลยเนี่ยเห็นไหม อย่าไปกลัวมัน นี่เราจับมันเลยนี่ โอ้โหตัวนี้เราต้องขี่นะพยศเราต้องจับไง ใช้ได้เนี่ย โอเคเลย นี่ เราจะขึ้นมาหาไอ้ตัวนี้นะโอ้นี่ลูกมันมั้งเนี่ยยืนหลังก็ดิ โอ้นี่ยืนหลัง นี่ตัวแม่พวกนี้ โอ้สูงกันนะ โอเค นางสวยมากนะ นี่เราจะไปที่กังหันนะฮอลแลนด์นะ ไปดูว่าเป็นยังไงนะ มีหัวสัตว์มีแกะมีแพะด้วยนะ โอ้โหนี่สวยๆโอ้มาดูไอ้ตัวนี้ดีกว่า ไอ้แพะ ดูแพะดิ โอ้โหดู ดูไข่แพะสิ โอ้โหไม่ดูไข่เลยไข่ไข่ไข่ อืมเต็มเลยนะ นี่น้องแมว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมอะ ข้างบนเนี่ย แกะเอ้ยแกะ อ๋อแกะเป็นไงหิวอ่ะอ๋อหิว ต้องซื้อหญ้าให้กินใช่ไหมยี่สิบบาท อ๋อ นี่ตอนนี้อ่ะใครจะมากินเอามา โอ้โหมันมาแล้วครับ มาเลยมาเลยมาอือหือมา มา มามานี่มา มามามา ตอนนี้เราเลี้ยงเลี้ยง เด็กเลี้ยงแกะอันนี้ผู้ผู้เฒ่าเลี้ยงแกะนะ อ่ะอ่ะมากินแล้ว มันไม่อร่อยป่ะเนี่ยเอากินดิ โอ้มันไม่ค่อยมันดื้อนะเนี่ย อืมเนี่ย
ต้องเอาไปที่ที่ในคอกอะค่ะ
ในคอกเลยครับ เด็กเลี้ยงแกะอันนี้ผู้เฒ่าเลี้ยงแกะนะ อ่ะมากินแล้ว มันไม่อร่อยป่ะเนี่ยเอากินดิ โอ้มันไม่ค่อยมันดื้อนะ นี้เราจะมาเลี้ยงแกะนะ เราไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะแต่เราเป็นผู้เฒ่าเลี้ยงแกะเฮ้ยโอ้มาเลยใจเย็นดิ นี่นี่ให้อยู่ในคอกหน่อยเออมา มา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  โอ้โหนี่เด็กเลี้ยงแกะเต็มเลย กินเข้าไป สู้กันหน่อยเอาเอา อือ อือ อือสู้กันไป อือ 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 อืออันนี้แรงดิอือแรงดิวะ อ๋อ อ๋อ เอานี้เอานี้อือไป อืออือ อือ อือ อ๋อกินดิกินอ่ะ อ๋อไป รู้ละไปแย่งนู้นเลย โอ้นะแย่งกันละอืมเนี่ยเลี้ยงก็ นี่นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะ หัวยอดนะ แต่เขาบอกว่าต้องใส่ถุงพลาสติกหน่อยกันฝุ่นร่วงลงมานะเนี่ยจะเดินขึ้นไปนะ โอ้ดูบันไดข้างบนสูงเลยนะเนี่ย จะเดินขึ้นไปกันนะ
มันจะเป็นยังไงดูดิ ดูดิไป โอ้ยเวียนหัวเนี่ย
อ๋อ ก็เป็นแบบไหนเนี่ย อืม อ๋อ แต่มันสุดตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้นะ อ๋อ นี่ นี่ไง โอเคเป็นมุมสูง นี่ เดี๋ยวจะเดินวนรอบกันนะ โอ้โหสูงเลยเนี่ย โอ้มีนักเที่ยวเยอะเหมือนเนี่ยเนี่ย เที่ยวนะ อ๋อจุดนั้นก็คือจุดที่เป็นคิงคองนะอยู่ฝั่งนู้นนะ จุดนั้นนะ เนี่ยเราจะเดินวนมานี่ก็เป็นเนี่ยเทือกเขา เขาเรียกว่า ดอยสุเทพนะอยู่ด้านหลังนะดูด้านหลัง นี่ครับอ๋อนี่ เดินรอบไป ข้างบนก็จะเป็นกังหันเนาะ กังหันลมนะ แต่น่าจะไม่หมุนนะเขาทำโชว์อย่างเดียวตอนนี้ นี่ถ้าเราขึ้นอยู่ข้างบนสุดอะ เพราะว่าค่าขึ้นก็สิบบาทเองนะ เป็นค่าเนี่ยถึงที่ใส่รองเท้ากันฝุ่นร่วงเพราะว่าตรงนี้เป็นตะแกรงนะจะร่วงใส่คนข้างล่างนะแค่นี้ ก็เป็นมุมกว้างนะ นะตรงนั้นก็จะเป็น ไอ้ข้อแกะเอ้ยเขาปล่อยแกะมาแล้วโอ้โหนี่เป็นดงเลยนะ เอาละตอนนี้น่าจะบุกแล้วเจอแกะบุกนะ นี่ แกะกระจัดกระจายเต็มเลยนะเขาปล่อยแกะออกมาแล้วโอ้โห ออกมากินแล้วตอนนี้เขามี ขายหญ้า เลี้ยงแกะด้วยนะ ตอนนี้แกะออกมารับแขกเลยนะ เต็มเลย โอ้น่ารักเลยนะ ผนังนี่ก็เป็นหญ้าเทียมกันนะเนี่ยเขาจำลองคล้ายฟางนะแต่ว่าตอนนี้เขาเอาเป็นพลาสติกเนาะ ทนแดดฝนฝนนะ เหมือนเมื่อก่อนนะฮะเป็นฟางเนี่ยมันเจอฝนเจอแดดมันก็จะพังนะแต่อันนี้เป็นพลาสติกเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะลงนะ อันนี้ทางขึ้นนี่ทางลง ดูทางลงเนี่ยชันไหมโอ้โหอย่างชันอีก เข่าไม่ดีนี่แย่เนี่ย แต่ลุงโอเคนะลุงได้ ถ้าคนเข่าไม่ดีนี่มีปัญหาเนี่ยเพราะมันชันมากชันเก้าสิบองศานะ ต้องวนลงอย่างนี้ รูนี้มั้งเนี่ย โอ้เล็กๆนะ อืม เราจะออกประตูแล้วบุ๊บ เอาไอ้ตัวนี้ออกมารับแขกเลยเลยเอาทำไมล่ะ ทำไม โอ้นี่ก็จะมากินเลยนะสุดยอดจริงๆเลย ไอ้ตัวนี้รับแขกแล้วโอ้ยเห็นนี่เขา ตัวแกะบุกนะแกะบุก อากาศร้อนใช้ได้นะ โอเค ก็เป็นกิจกรรม ในวันหยุดนะมีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรโอเคเลยนะ ก็ มีแกะออกมาต้อนรับ นักท่องเที่ยวเลยนะ เต็มหมดเลยนะ โอ้แกะอันนี้สุดยอด โอ้นี่อะไรเนี่ยลูกตุ้มใช่ไหม โอ้ลูกตุ้มเราเนี่ยใหญ่ใช้ได้เนี่ย โอ้เนี่ยใช่ไหมลูกตุ้มเราเนี่ยเฮ้ยลูกตุ้มเราใหญ่ใช้ได้นะโอเค